มาดูความรุนแรงระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสนะครับ ตอนนี้ตัวเลขที่ยืนยันความสูญเสียโดยเฉพาะคนไทยในอิสราเอล ตัวเลขผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 2 คนครับ บาดเจ็บ 9 คน แล้วก็ถูกจับเป็นตัวประกันอีก 11 คนนะครับ เป็นตัวเลขที่ได้รับการยืนยันจากกระทรวงการต่างประเทศซึ่งตลอดระยะเวลาที่เรารายงานอยู่นี้อาจจะมีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมอาจจะเจอตัวเลขที่ไม่เป็นทางการนะคะแต่ว่าทางสถานีขอยึดตัวเลขที่เป็นทางการเพื่อความมั่นใจเอาไว้ก่อนนะคะส่วนสถานการณ์ตอนนี้ที่อิสราเอลค่ะอาจจะกลายเป็นว่าอิสราเอลกำลังเจอศึกสองด้านหรือไม่ด้านหนึ่งก็คือการโจมตีตอบโต้กลับไปที่กาซาแต่ว่าอีกด้านหนึ่งค่ะทางด้านของชีบาฟาร์มนะคะซึ่งเป็นเขตทางเลบานอนค่ะตอนนี้อยู่ทางเหนือนะคะก็มีการโต้กลับจากทางกลุ่มติดอาวุธเฮซบอลเลาะห์ด้วยค่ะ นี่เป็นเสียงระเบิดที่ดังขึ้นพร้อมกับกลุ่มควันที่ลอยขึ้นสู่อากาศบริเวณพรมแดนของอิสราเอลในชีบาฟาร์มนะคะโดยกลุ่มติดอาวุธเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอนค่ะระบุว่าได้เปิดฉากยิงจรวดและกระสุนจำนวนมากใส่ที่ตั้งทางทหารของอิสราเอลในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกับกลุ่มฮามาสนะคะ ขณะที่ทางกองทัพอิสราเอลระบุว่าได้ยิงโจมตีพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนเพื่อตอบโต้การโจมตีจากพื้นที่ดังกล่าวโดยไม่ได้ระบุรายละเอียดใดๆเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตจากเหตุโจมตีที่เกิดขึ้น โฆษกของกองทัพอิสราเอลได้เตือนกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ว่าอย่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ
ขณะที่อิสราเอลเดินหน้าปฏิบัติการโจมตีโต้กลับกลุ่มฮามาสครับด้วยการโจมตีทางอากาศในเขตกาซาส่งผลให้อาคารหลายหลังพังถล่มลงมานะครับมีกลุ่มควันขนาดใหญ่ปกคลุมไปทั่วบริเวณกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์บอกว่ากลุ่มฮามาสยิงจรวดโจมตีอิสราเอลอย่างน้อย 5,000 ลูกครับด้านกองกำลังป้องกันอิสราเอลเปิดเผยตัวเลขผู้เสียชีวิตซึ่งเพิ่มขึ้นเป็น 350 คนแล้วครับส่วนกระทรวงสาธารณสุขปาเลสไตน์ในกาซาบอกว่าในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 313 คนและบาดเจ็บอีกประมาณ 1,990 คนครับ
ค่ะมีข้อมูลจากทางสถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลในอังกฤษนะคะยืนยันว่ามีชาวอังกฤษ1คนที่สูญหายหลังจากเกิดเหตุโจมตีในครั้งนี้โดยยังไม่แน่ชัดนะคะว่าถูกจับไปเป็นตัวประกันหรือไม่ค่ะ